เอาแล้วเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ครับกำลังฟอร์มแรงในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นล่ะครับล่าสุดลงสนามในบอลถ้วยจัดทั้งยิงจัดทั้งแอสซิสต์แบบนี้ลุ้นลงสนามต่อเนื่องในเกมลีกสัปดาห์นี้วันอาทิตย์นี้ต้องวัดใจปาปาจะกล้าส่งลงไหมนักเตะกำลังฟอร์มแรงขณะที่ทีมชาติไทยพบแล้วเพชรเม็ดงามลูกครึ่งไทยรายใหม่ตัวจริงจากลีกสวีเดนล่ะครับบอกได้เลยว่าโคตรดีแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆถึงคราวต้องลองดึงตัวมาแล้วขณะที่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์สัปดาห์นี้ชี้ชะตาแชมป์ทันทีหรือรอนัดสุดท้ายราชบุรีจัดการส่งธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรที่กำลังฟอร์มดุอาสาขวางทางบุรีรัมย์ได้หรือไม่ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับเรามาติดตามข่าวสารของนักเตะไทยกันดีกว่านะครับตอนนี้ต้องบอกว่านักเตะไทยในต่างแดนเนี่ยเริ่มขยับผลงานกันมาได้ดีเลยนะครับแต่เราเอาลีกหลักๆก่อนแล้วกันนะครับอย่างเจลีกประเทศญี่ปุ่นเนี่ยสำหรับวันเสาร์นะครับจะมีนักเตะไทยเนี่ยลงสนามนะครับในศึก เจ ทู แล้วก็ เจ ทรี นะครับต้องดูว่าจะได้ลงหรือเปล่านะแต่ว่ามีแข่งแน่ๆส่วน เจ วัน ไม่มีนะครับจะเป็นอาบิรักนิกาตะเจอกับเกียวโตซังงะครับขณะที่ เจ ทู ครับจะมีทีมของเอกนิษฐ์ปัญญาลงสนามพบกับมอนเทดิโอยามางาตะนะฮะก็เตะกันเที่ยงตรงนะเตะกันเที่ยงตรงต้องลุ้นว่าเอกนิษฐ์ปัญญาจะได้ลงหรือไม่นะครับเพราะว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามให้กับเอฮิเมะแล้วผลงานของเอฮิเมะเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะดีเดย์อะไรนะครับตอนนี้อยู่อันดับสิบเก้านู่นเลยครับคือทีมโซนตกชั้นน่ะว่างี้ดีกว่านะครับมีแค่สามแต้มเงี้ยนะครับน้อยกว่าซัปโปโรที่ว่ากระท่อนกระแท่นเนี่ยอยู่หกแต้มครับแล้วเอกนิษฐ์ปัญญายังไม่ได้ลงอีกครับคือต้องมาดูว่ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนเราไม่ดีพอหรือว่าติดปัญหาอะไรผมว่าตรงนี้ต้องรีบแก้ให้ให้เร็วที่สุดนะครับสำหรับเอกนิษฐ์ปัญญาเพราะว่ามาเอฮิเมะเนี่ยเอาจริงๆนะเล่นไปสองนัดนะครับโอ้โหแบบชนิดที่ว่าเจ็ดสิบสามนาทีครับก็คงจะต้องมาดูนะครับว่ามันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนยังไงก็ภาพรวมของทีมมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นไงแล้วไม่ได้ลงนี่แหละปัญหาหลักๆเลยนั่นเองนะครับแต่สู้ต่อไปครับสำหรับเอกนิษฐ์กับเอฮิเมะนะครับแล้วก็ เจ ทรี เนี่ย เจ ทรี ต้องมาดูครับนาราขับจะส่งนักเตะไทยลงบ้างไหมนะครับในการเจอกับทางด้านของนูมาสึนะครับในเวลาเที่ยงตรงเหมือนกันแต่คิดว่าถ้าเอกนิษฐ์ปัญญามีโอกาสได้ลงนี่น่าสนใจมากเลยนะครับวันอาทิตย์ครับโอ้ยเจลีกหนึ่งมาครับ เจ วัน ครับโปรแกรมการแข่งขันนี่มาแล้วครับนี่ฮะเซเรโซ่ โอซาก้าเจอกับ เอฟ ซี โตเกียวนี่คืออีกแมตช์หนึ่งในลีกนะครับที่ น่าติดตามมากๆถ้าหากว่าเจริญศักดิ์วงกรเนี่ยมีชื่อโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าสะเทือนอีกแน่นอนนะฮะเพราะว่าโอกาสในการลงสนามในบอลถ้วยเนี่ยทำได้ดีอย่างน้อยๆน่าจะมีชื่อและได้ติดตามกันว่าเฮ้ยความมุ่งมั่นของเจริญศักดิ์เนี่ยคือถ้าใครสังเกตได้นะครับไอ้บอลถ้วยที่ทั้งยิงทั้งจ่ายเนี่ยโอ้โหเพื่อนอย่างปั้นเลยแล้วเจ้าตัวเองอ่ะเหมือนจะเข้ากับทีมได้ดีด้วยแล้วรุ่นพี่อย่างคากาวะมาสวมกอดโอ้โหมันเป็นอะไรที่ มันสุดยอดอ่ะคือดูแล้วในทีมเขายอมรับเอางี้ดีกว่าผมใช้ว่า นักเตะญี่ปุ่นยอมรับเจริญศักดิ์วงกรคือมันดูสีหน้าท่าทางคือพอมันยิงเสร็จแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่คากาวะคนเดียวนะทุกคนพยายามมาบอกเฮ้ยแบบโอเคมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าเขาน่าจะเป็นที่ชื่นชอบของนักเตะเซเรโซโอซาก้าถึงขนาดที่ว่าคนญี่ปุ่นมาถามเลยนะครับว่าเฮ้ยนี่นักเตะไทยเจริญศักดิ์เนี่ยสัญญาจะหมดแล้วเนี่ยต่อสัญญาไหมโอ้โหต้องบอกว่าแฟนคลับมีถามนะครับแบบนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีแหละนะในการที่จะอยู่ช่วยทีมแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องดูผลงานของทีมด้วยว่าปาปาสเนี่ยทำให้เซเรโซโอซาก้าเนี่ยดีขนาดไหนเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าเซเรโซโอซาก้าเนี่ยจะไม่ค่อยดีอ่ะเอาจริงๆอยู่อันดับสิบสี่มีสิบสองแต้มนะครับห่างจาก เอฟ ซี โตเกียวที่จะต้องเจอเนี่ยนะครับสามแต้มก็คือมีเก้าแต้มนั่นเองนะครับแล้วก็โซนตกชั้นเป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนี่ไม่น่าเชื่อนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมีอยู่แปดแต้มครับทุกคนนะฮะแล้วก็นาโกย่าคือบอลเจลีกญี่ปุ่นอ่ะปีนี้คุณอยู่อันดับหนึ่งปีถัดไปคุณอยู่โซนตกชั้นเห็นบ่อยมากครับโอ้โหเหลือจะเชื่อนะแล้วที่สำคัญทีมนำอยู่ตอนนี้คืออาวิสปาฟุกุโอกะโอ้น่าสนใจมากๆเลยนะครับไปอยู่ท็อปของตารางสิบเก้าคะแนนขณะที่เกียวโตซังงะเนี่ยอยู่อันดับที่สองมีสิบแปดคะแนนฟอนตาเล่ของชนาทิพย์กลับมาแล้วนะเออสิบเจ็ดแต้มสิบเจ็ดแต้มอยู่อันดับที่สามนั่นเองนะครับมาดูกันศึก J เจ ทู นะครับคอนซาโดเล่ซัปโปโรของสุภโชคสารชาติหลังๆมานี่ก็ต้องบอกว่าสุภโชคเนี่ยแม่ไม่รู้เป็นอะไรครับลงสนามเป็นตัวสำรองทางด้านของไดกิอิวามาสะเนี่ยเหมือนจะ ไม่ค่อยไม่ค่อยใช้บริการของเช็คในการลงสนามเป็นตัวจริงหรือว่าไม่มีข้อมูลหรืออย่างไรครับทำไมถึงไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตรงนี้หลายๆคนก็สงสัยนะเพราะว่าถ้าดูอะดูจากสถิติต่างๆเนี่ยมันเห็นเด่นชัดอยู่แล้วอะครับว่าการใช้บริการนะครับของไดกิอิวามาสะเนี่ยให้ลงแค่สามสิบส สามเปอร์เซ็นต์ จากการเล่นไปเจ็ดเกมเนี่ยนะครับแต่ว่าทีมเนี่ยลงสนามไปแล้วถึงเก้าเกมด้วยกันนะครับแต่สุภโชคเนี่ยโอ้โหได้ลงทีละนิดทีละหน่อยแล้วครับมีหนึ่งประตูมีหนึ่งแอสซิสต์นะครับใน เจ ทู ก็ต้องบอกว่ายังไม่เต็มเหนียวยังใช้งานไม่เต็มเหนียวยังได้เล่นไม่เยอะนะครับอันนี้คือโปรแกรมในการแข่งขันวันอาทิตย์นะครับสำหรับ เจ ทู ก็ต้องบอกว่ามาลุ้นกันนะครับทั้ง เจ วัน เจ ทู เนี่ยนักเตะไทยคนไหนจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับส่วนนักเตะไทยอีกคนหนึ่งครับที่ต้องบอกว่าน่าสนใจและติดตามตลอดเลยนะครับนิโคลัส มิคเคลสันครับทำผลงานดีอีกแล้วครับหลังจากที่ในฤดูกาลปกติเนี่ยลงสนามไป ยี่สิบเอ็ด นัดให้ โอ บี โอเดนเซ่เนี่ยนะครับในศึกของเดนมาร์กนะฮะดิวิชั่นหนึ่งเนี่ย โอ บี โอเดนเซ่ครับเล่น ยี่สิบเอ็ด นัดแอสซิสต์สามครับส่วนในฤดูกาลที่จะเข้าสู่การโปรโมทหรือว่า Pay Off เนี่ยนะครับเล่นไปสามนัดสามารถทำได้หนึ่งแอสซิสต์ครับคือนิโก้เนี่ยเป็นคนที่ฟอร์มค่อนข้างสม่ำเสมอนะบอกเลยครับว่าทุกครั้งที่ลงสนามไปเนี่ยจะเห็นได้นะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังอ่ะโอ้ต้องยอมรับเลยครับว่าอันนี้คือเกรด A ของแท้นะครับแล้วก็นำโด่ง ยี่สิบสอง นัดเนี่ยตอนนี้มี สี่สิบเก้า คะแนนทิ้งอันดับสองเนี่ยถึง เก้า คะแนนด้วยกันนะครับเพราะอันดับสองเนี่ยเฟเดริเซียเนี่ยมีอยู่ สี่สิบ คะแนนเท่ากับ เอ ซี ฮอร์เซนก็มีอยู่ สี่สิบ คะแนนนะครับก็ลองไปตามดูได้ถ้าใครชอบนิโคลัส มิคเคลสันเนี่ยเพราะว่าเจ้าตัวฟอร์มดีจริงๆนะครับขณะที่ลีกในโซนสแกนดิเนเวียหรือว่าเดนมาร์กสวีเดนนะครับนอร์เวย์แบบนี้มักจะมีนักเตะไทยนะครับแต่ต้องบอกว่ายังมีอีกคนนึงนะที่น่าสนใจพอดีไปเห็นว่าทีมเนี่ยกำลังอยู่ในอันดับโซนหัวตารางนะครับหรือว่าอันดับหนึ่งร่วมแล้วกันนะวาสเตรัสครับอยู่ในสวีเดน tier สองหรือว่าลีกสองนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยอยู่ลีกสูงสุดนะครับน่าจะตกชั้นลงมาครับแล้วก็มีนักเตะไทยอย่างอเล็กซานเดอร์ทองลาลาดวัตเนอร์นะครับคือเคยพูดถึงน้องคนนี้ไปแล้วนะแล้วตอนนี้เล่นอยู่ในตำแหน่งแบ็คขวาด้วยแล้วก็เคยเล่นทีมชาติสวีเดนชุด ยู ยี่สิบ คนนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับก็เป็นลูกครึ่งไทยนะน้องตอนนี้เนี่ยลงสนามเคยเล่นชุดใหญ่นะครับเคยเล่นลีกสูงสุดและอายุน้อย สิบเก้า ปีเท่านั้นตอนนี้ก็ลงสนามให้กับต้นสังกัดเนี่ยเป็นตัวจริงนะครับโอ้โหอายุแค่สิบเก้าลงตัวจริงทุกนัด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับบอลถ้วยก็เล่นบอลลีกก็เล่นแต่ว่าโอเคแหละตอนนี้อยู่ second tier ไงแต่ผมว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในเว็บไซต์ Transfer Market ขึ้นนะครับชื่อน้องเป็นนักเตะลูกครึ่งไทยสวีเดนครับโอ้น่าสนใจน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับว่าถ้าหากว่าทีมชาติไทยสามารถที่จะนำเขาเนี่ยมาเล่นกับ ยู ยี่สิบสาม ได้ผมว่า มันนะครับตามหาลูกครึ่งกันนะทีนี้นะครับส่วนอีกคนหนึ่งนะครับไม่พูดคงไม่ได้เพราะว่าทีมชาติไทยนะครับเพจอย่างเป็นทางการเนี่ยช้างศึกนะครับนำเสนอคนนี้นะครับนั่นก็คือทางธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรล่ะโอ้โหเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่รู้ว่ามีโปรแกรมทองหรือเปล่าในการเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแล้วเป็นบ้านของราชบุรีด้วยแล้วก็เอาสถิติของธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเนี่ยมาเปิดเผยฤดูกาลที่แล้วที่เล่นให้กับเมืองทองเนี่ยสิบสี่นัดหนึ่งประตูสองแอสซิสต์แต่ฤดูกาลนี้กับราชบุรีนะครับเจ้าตัวยี่สิบนัดสี่ประตูสองแอสซิสต์นี่คือสถิติที่เจ้าตัวลงสนามให้กับราชบุรีนะครับและก็เป็นช้างศึกที่นำเสนอโอ้โหไม่รู้แหละครับว่าการเจอกับบุรีรัมย์ในนัดชี้ชะตาลุ้นแชมป์เจ้าตัวจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนแต่ผมว่าเกมนี้มันแน่นอนนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ